สวัสดีครับ พบกับ เอ หนึ่งสองห้า อ่า สังเกตเห็นอะไรไหม เห็นเลขไมล์ผมไหม โอเค หลายๆคนก็อยากรู้นะครับว่าไมล์ดิจิตอลถ้าเกิดวิ่งครบ หนึ่งล้านกิโล มันจะเป็นยังไงต่อ มันจะหมุนกลับ หรือมันจะเป็นยังไง หรือยังไง ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เพราะว่า ผมก็ไม่เคยขับรถ ครบล้านกิโล ก็นี่คือคันแรกนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่า เอ้ย เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า แล้ว มันจะเป็นยังไงต่อสำหรับไมล์ดิจิตอล โอเค เดี๋ยวผมจะขับ ให้ใกล้ๆถึง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโล แล้วก็มาดูว่า มัน จะเป็นยังไง ครั้งแรกเลยครับ ลุ้นกับลุ้น มาลุ้นกันพร้อมๆกัน แต่หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าเป็นยังไง แต่ผมยังไม่รู้ครับ ผมก็เลยจะต้องมาคอยดู โอเค ตอนนี้ก็ เหลืออีกแค่ สิบ กิโลเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ครบไปเลย จะดูว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> รถค่อนข้างติดครับ อาจจะใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวไปรอดูใกล้ๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วครับ เดี๋ยวจะมารอลุ้นกันพร้อมๆกันเลยว่า ครบหนึ่งล้านกิโล มันจะเป็นยังไง อ่า สำหรับไมล์ดิจิตอลนะฮะ รถผมก็จะเป็น altis ปี สองพันสิบสี่ เดี๋ยวลองมาลุ้นพร้อมๆกันเลย ไป ไปเรื่อยๆ แต่ช้านิดนึงครับ รถค่อนข้างเยอะ ดูว่า หนึ่งล้านกิโล เป็นอย่างไร สำหรับไมล์ดิจิตอล ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ รถก็จะเยอะนิดนึง วิ่งได้แค่แบบ ห้าสิบหกสิบ มา น่าจะใกล้แล้วนะฮะ ไป ผมก็อยากรู้ หลายๆคนก็อยากรู้ รถเยอะโคตร ลุ้น ลุ้น น่าจะใกล้แล้ว มา มา หนึ่งล้านกิโล หนึ่งล้านกิโล เป็นยังไง เอ้ยใกล้เมื่อไรจะล้านกิโลจะล้านแล้ว จะล้านแล้ว มันน่าจะครบกิโลแล้วนะครับ หรือว่ามันค้างอยู่ที่เก้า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  เฮ้ย ไม่ล้านสักทีวะทุกคน น่าจะใกล้ครบกิโลแล้วนะ หนึ่งล้านกิโลว่าไง เฮ้ย หรือว่ามันสุดแค่นี้วะ <laughs> ผมว่าผมวิ่งมาเลยกิโลแล้วนะ อ่ะ เนี่ย ผมว่าเลยเลยกิโลแล้วนะ ผมว่ามันน่าจะเลย เลยแล้วแหละ วิ่งมาเกือบสองกิโลแล้ว ยังค้างอยู่ที่เก้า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  มันไม่วนเว้ยทุกคน มันไม่วน เนี่ยเลยกิโลเป็นที่แน่นอนละ <laughs> ค้างอยู่เท่านี้เว้ย เออว่ะ หรือยังไงวะ เออ ค้างอ่ะ มันไม่วนเว้ย อ่ะ สำหรับ น่าจะสรุปได้แล้วครับ สำหรับ ไมล์ดิจิตอล ของ altis ปี สองพันสิบสี่ หนึ่งล้านกิโล กิโลก็จะค้างอยู่ที่ สุดอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้ว เพราะผมวิ่งมาเกือบสามกิโลแล้ว ค้างอยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิดลองกด เดี๋ยวนะฮะ ไม่มีมือจับ ลองกด ลองกดรีเซ็ต ลองกดค้าง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิป A ทิป B อ่ะ นี่แหละครับ สรุปเป็นที่แน่นอน ว่า มันไม่วนกลับ หรือว่าแบบ พอครบล้านจะมีสัญลักษณ์เลขหนึ่งแล้วก็ตัวเลขกิโลวนกลับ อันนี้สรุปเลยว่าไม่มีวนกลับครับ อันนี้ผมก็ต้องใช้รถที่ เออ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ รถผม ประมาณห้าปีครึ่ง ก็วิ่งครบล้านกิโล โห นี่ลองคำนวณเล่นๆว่าห้าปีครึ่ง รถผมใช้แก๊สนะฮะ ห้าปีครึ่งเติมแก๊สไปเท่าไหร่ เฉลี่ยแล้วประมาณหนึ่งกิโลต่อเก้าสิบสตางค์ ก็ประมาณเก้าแสน ห้าปีเติมแก๊สไปเก้าแสนเกือบล้าน บาบอ โอเค สรุปก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่อง เอ หนึ่งสองห้า ไว้ด้วยนะครับ ก็จะค้างอยู่ประมาณนี้ ไม่มีวนกลับ สวัสดีครับทุกคน